แล้วพ่อก็ไม่เอาเสื่อมา อ่ะพ่อ
เสื้อสั่งได้นะครับสนใจเสื้อสั่งได้นะเสื้อแก๊งสวพวกเรานะสั่งได้เลยทักใน บ้านฟ้านี่แหละ
ถือเอาสิจะไปให้พ่อถือได้ไงล่ะ พ่อไม่กินหรอก
เลย
พ่อเสียงดังไปเอานั่นมา ไปเอาเสื่อ จะได้จองที่ บนนี้
ทีมไลฟ์สดยิ้มใหญ่ยังไม่มามั้ง
เต็มเลย
นู่นต้องเอาเสื่อไปนู่น มาเดี๋ยวนี้ โอ้ยเต็มหมดแล้ว ข้างหน้า พ่อต้องไปเอาเสื่อมา
เอ้า พี่นกว่า
หาที่นั่งเหมือนกัน
มาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ดูพื้นที่หนูไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนี่ย
ไหนอ่ะ
ตรงเนี้ย
โอ้ทั้งบริเวณเลยเหรอคะโอ้ลำโพงนะคะ
ไม่เป็นไรหนูอดทน
อดทนใช่ไหมอดทนอดทนไป แล้วตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้ ยิ้มใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวเขามีไลฟ์สด
เออใช่รู้ว่ายิ้มใหญ่เราอยู่ข้างยิ้มใหญ่นี่เลย เออหน้ายิ้มใหญ่เนี่ยให้ยิ้มใหญ่อยู่นี่ <coughs> พ่อต้องไปเอาเสื่อ
เอาแม่ไลฟ์เฟซไปด้วย
ไม่
ก็ถือไปด้วยไลฟ์ทั้ง ก็คุยไปสองกล้องเลยอ๋อ
สองจอสามจอจะถือยังไงวะเฮ้ย เอาตูนส่อง เดี๋ยวนะยังหาไม่เห็นนะเนี่ย เอากระเป๋าแม่ไปวางก่อนเลยเอาตูนนะอ๋อพ่อวางเสาไว้แล้วแหละ ไม่ต้อง
ไปหาเราอะ จริงๆมันหัวนั้นก็ได้ จะไปหัวนู้นนะ หัว รถเขาเข้า ต้องรอตอนเขาเข้าหมดแล้วอะ เราก็ปูนี้ไว้ก่อนได้ไหม อันนี้เราก็ถือด้วยเรารักมากมาย กระโปรงกระเป๋าก็ไม่มีเนาะ เยอะกว่านี้ก็ถือมาแล้ว ทุกคนเนี่ยใครดูแลหนูเลย
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่งหน้ามาเพื่ออะไร
<laughs> มาตากแดดไง
ทาขนมปัง
เจเจ เจเจอยู่นู่นเจเจ อะไร
จะเจนะ
สวัสดีค่ะสิไปสวัสดีค่ะสิ
ไป
เฮ้ย สวัสดีค่ะ มีไอ้นั่นนะ มีM100น้ำแข็ง เดี๋ยวเอามา <laughs> มองไม่เห็นตัวหนังสือเลยทุกคนนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันมองไม่เห็นตัวหนังสือก็ไม่รู้ ตูนก็จับช่วยแม่หน่อยดิส่องตามวัดตามอะไรให้คนทุกคนเขาดูนะลูกมันอะศาลาสวยๆอุ้ยทุกคน ดูศาลานะ ดูดิ สวยไหม สวยเนาะ ไอเราก็มัวแต่มอง ข้างนี้ กลัวฝนตกจังเออใช่เพราะว่ามันแดดจัดเกินไง สวยสวยเนาะดูดิ เออถ่ายเลยลูกมันไม่ได้เห็นหนูหรอก ถ่ายไปเลย
แดดร้อนมาก
สวยค่ะ โอ้สวยนะทุกคน
ตรงนี้จะเป็น
อุ้ยดูข้างบนยิ่งสวยเดี๋ยวซูมให้ดู
ข้างใน
นะ โอ้แต่ตรงกลางนี่สวยมากเลยนะ โอ้วัดเขาสร้างได้สวยนะทุกคนเนาะ เล่นๆ ไปฝนมาหมดสนุกเลย <laughs> ไม่ตกหรอกวันเนี้ยแต่ฟ้าโล่งมากเลยนะแต่มันอยู่ที่อากาศนี่แหละมันร้อนจัด จ้าจ้า
อากาศนี่แหละมันร้อน
เออมันร้อนเลยกลัว <laughs> อันอื่นไม่เอา ทำไมล่ะลูก ก็ถือให้พ่อพ่อแม่แม่เขาดูก่อน แสดงที่ไหนที่วัดนางสาวค่ะ สมุทรสาครค่ะ วัดสวยใช่สวยมากนู่นข้างบนน่ะยิ่งไปถ่ายมีรูปพระพุทธเจ้ากำลังตรัสรู้ปรินิพพานอะไรนั่นน่ะ อุ้ยแต่เราเขาขึ้นไม่ได้นะทุกคนคิดว่านะ ดูพญานาคซะก่อน เห็นไหม พญานาคสวยไหม นู้น FC พี่แนท มาแล้วน่ะ
ซื้อสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่ หนูก็ไม่ถือให้แม่สักอันหน่อยเนาะ เครื่องพ่อน่ะมันไลฟ์ไม่ได้หรอกร้อนจัดจ้ะ
ก็ปิด
ดำดงน้อยแทนแทนแทนสวัสดีก่อนดำดงน้อยสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
แล้วก็ปิดสิให้เขามาดู TikTok น่ะ
หนูบอกแล้วค่ะถ้าหนูมานั่งเขาไล่หนูหนูก็แค่นั้นไม่พูด
บอกเขา
ตรงไหน
ไม่มีอะไรมากไม่มีมารยาทกับชีวิต และป้าเป็นใครป้ามาบอกหนูว่าขนาดคนในนี้เขายังไม่พูดกับหนูเลย หนูถือจีของหนูไงหนูมาก่อนหนูนั่งก่อน ถ้าเขาจองให้ใครอ่ะก็คือต้องเอาเสื่อมาปูแล้วไม่ใช่พอหนูมาปูจะมาโวยวายกับหนู หนูแค่ไม่อยากด่าหนูแค่พูดแบบเฉยๆไปอ่ะ
ใช่เราพูดดีแล้วจะก็ตามตื้ออยู่นั่นแหละ
หนูไม่อยากถอนงอกคนนี้ออกคนแก่ไง ถือว่าแบบ เดี๋ยวเขาหาว่าหนูแบบ เป็นเด็กไม่มีมารยาทอะไรเงี้ย หนูก็เลยแบบค่ะแล้วหนูมานั่งเขาไล่หนูค่อยว่าทำไม่รู้ดีกว่าหนู
จริง
มันเอาตรงๆนะมันคล้ายๆป้าหนูเจอจนชินแล้วอ่ะ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของหนูหรอกอะไรเงี้ย
เรารู้นะอะไรเป็นไรใช่ไหมถ้าเขามาไล่จริงๆเราก็ไป
หนูบอกว่าหนูรู้อยู่แล้วบางทีเขามาพูดนะเขาจองมาให้คนอื่นหรือเปล่าแต่ถ้าจองมันก็ต้องมาปลุกไว้ก่อนเพราะ ไม่ใช่
ส่องบรรยากาศไปก่อนเนาะ โอ้ทางนี้คนก็เริ่มเยอะแล้ว หนูก็ไม่รู้จะส่องอะไรให้ดูมั่งเอาสองมือสามมืออ่านไม่ถูกอ่านไม่ทั่ว ดูวัดแล้วกันอ่ะแต่ละคน ไม่รู้จะให้ใครดูอะไร สวัสดีค่ะน้องนกสวัสดีค่ะพี่ เดือนสวัสดีจ้าหนูมองไม่ค่อยเห็นนะพี่แสงมันเข้าโทรศัพท์ แต่วัดสวยนะพี่สวยมากเลยวัดอะ มันไปเอาเสือถึงไหนเนี่ย
ไม่ใช่หอยทองกินเด็ก
แล้วก็ให้เรามาไลฟ์สองเครื่องเดี๋ยวนะคะทุกคน เอาให้ดูศาลากับไอ้นี่ไปก่อนเอา
จะสุดลานจอดรถแล้วตอนนี้
โอ้ คนเยอะมาก คนที่เอาของมาจองนะแล้วเขาอยู่กันในร่มนะ
เฮ้ยพี่เฉยๆหน้าตาดี แหละ
แอร์
เนาะ
นี่ไงเขาเอานี้ขึ้นแล้วไปจองตรงไหนก็เอาวางก่อน ไม่ว่าตรงนี้แหละพ่อมันโล่งดี
เออก็ตรงนี้แหละ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวชิ้นใหญ่ก็อยู่ตรงนี้
เออ
แม่ทำไมเราไม่มาทำตรงนี้
ตรงไหน มันบังไฟอีกอะตูนก็ดูไม่เห็น ไม่บอกถ้ามันไปตรงนั้นน่ะ ปูเลยปูตรงนี้แหละกลางให้เต็ม เอาของพ่อก็หลายคนเหลือเกินเอา
ของพ่อที่ไหนเราของแม่
เอา
บ้านฟ้าของแม่
โอ้ย มันก็เล่นให้กูโหลดทีละสองอัน
คุณนก ไปเอาอาหารปลามายัง อาหารปลาอะไรอ่ะ
อาหารปลาอะไรอ่ะ ไปให้อาหารปลาหรือเปล่า
ลูก อ๋อน้องลูก อะไรนะ น้องลูก แนท มารับ อะไรอ่ะ แทนน้องลูกนุลูกนุ่น พ่อก็ไม่เก่งภาษาไทย ทุกคนตอนนี้คอมเมนต์อ่านไม่ค่อยได้นะเพราะว่าแดดมันจัดมาก
มันแสง อ่านไม่ได้เลยล่ะ
แสงมันจัดมากมันมองจอไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะตอนนี้แต่ว่าคนมารอเยอะแล้วล่ะแต่แดดจัดมาก
คนเยอะมากใช่ สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีนะคะ อ๋อพ่อปิว อย่าปูทับเสือเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอาเข้าไปข้างหน้าอีกเนี่ยมาทับเสือเขา สวัสดีค่ะ อยู่นครนายกจ้ะ
ยิ้มใหญ่ครับครับ อันนี้ให้พ่อก่อน พ่อ
จ้า มีน้ำแข็งนะคะกับแก้วอ๋อน้ำแข็ง พ่ออย่าปูเสือทับเขาดึงออกมาก่อน ไอ้ขาตั้งไหนพับก่อนเอามา เนี่ยห้ามปูเสือทับกัน
ไม่เพราะตรงนี้มีอยู่
อะไรมี
เพราะว่าตรงนี้มี
ไม่เราไม่เอาตรงนั้นอยู่แล้วเรามาชิดตรงนี้ ชิดข้างนี้
แต่เดี๋ยวยิ้มใหญ่ตรงนั้น
พ่อชิดตรงนี้มานี่เขาเห็นไหมเขาเสือ พ่อชิดตรงนั้นไปนั่นแหละ พอ มีคนที่เนี่ยเขาจะมา
ตอนนี้กำลัง
อันนี้ของเขาของใครไม่รู้
วุ่นวายกับการปูเสื่อ ครับทุกคน
แต่อันนี้น่าจะเป็นยิ้มใหญ่อยู่เนี่ย ตูนซื้อมาแล้วทำอย่างนี้เนาะอันละ30 กว่าบาท
เราจะไปปูข้างหน้าเลยหน้างาน เหมือนงานที่แล้วที่ฝนตก
ถ้ามีช่องก็ตรงนั้นน่ะ ต้องปูไว้ก่อนแต่มันจะดูไม่เห็นแค่นั้นเอง
แต่ว่ามันหงายหน้าไปถ้าเราไปข้างหน้าเลย แล้วเราจะไปเอาเสื่อมาปูไว้ด้วย
ไป เอา ของหยิบสิคะ เอามาใส่กระเป๋าเนี่ย ทำวางทิ้งวาง